ครับสวัสดี FC สุผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านฮ่องสังนะครับตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้นะครับบั้งที่หนึ่งแอดเทวดาบั้งที่สองสอราชวงศ์บั้งที่สามหนุ่มลงขวดนะครับบั้งที่สี่ศรีธนนชัยนะครับบั้งที่ห้าเพชรลำฟ้าที่หกจอเจริญสุขเจ็ดกำไรแสนแปดวุฒิชัยเบิกฟ้าเก้าอเฉลิมพลสิบเล็กน้ำชัยสิบเอ็ดน้องฟอร์จูนสิบสองหนุ่มเมืองศรีสิบสามไร่จอมขวัญสิบสี่ทรัพย์สุวรรณสิบห้าเพชรโนนสูง สิบหกหนุ่มลูกสละนะครับสิบเจ็ดสิงห์นองหน้าสิบแปดชัยเจริญสิบเก้าสอเจริญสายใจยี่สิบสามเทพบวกเปิดอาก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 านะครับตุลาการโดยไอหลอดไอแทนบวกไอบ้าวดอกคูณนะครับเอาอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับส่วนติ๊กสีเขียวๆเป็นความชอบส่วนตัวของลุงหลอด FC แต่เพียงผู้เดียวบ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับลุงหลอดอ่ะมักหนุ่มลงขวดนะครับบังที่หนึ่งนะครับบังที่สองลุงหลอดมักศรีถนนชัยเจ้าปัญญา <laughs> แล้วก็บังที่สามลุงหลอดมักเพชรล้ำฟ้าฟังฟังฟัง อีกบังหนึ่งบังที่สี่ลุงหลอดมักจอดเจริญสวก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 นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยหนุ่มเมืองสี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  <laughs> อ่ะผู้ใดมักคือลุงหลอดบ่นะมัก มักก็ตามไม่มักก็สวนนะครับแค่นั้นเองนะครับส่วนบั้งไฟแอบแซบของลุงหลอดก็มีคือเก่าคือเก่านะครับลุงหลอดแอบแซบซับสุวรรณนะครับผมมาอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะจ๊ะคนดีนะครับ <laughs> หามืออื่นนะครับ ก็น่าจะได้รูปแบบสนามนะครับสามร้อยเพียงเพียงนะครับแล้วก็ข้อมูลผิดพลาดลุงหลอดก็ขออภัยนะครับหรือราคาผิดพลาดผู้ใดก็แจ้งหลอดแน่นะครับสิมีเพิ่มเติมหรือบาง ไฟเพิ่มเติมก็บอกลุงหลอดแน่นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับคนเขามาเบิ่งกันสิได้ฮู้นำกันนะครับคลายความสงสัยให้พี่น้องนำกันนะครับผมส่วนลุงหลอดมืออื่นนะครับไปพบไปพ้อกับลุงหลอดได้นะครับอยู่บ้านล่องคำนะครับลุงหลอดสิไปขายลอตเตอรี่อยู่หันนะครับ FC ผู้ใดหมานก็ซอยซื้อลอตเตอรี่กับลุงหลอดเนี่ยนะครับหรือคันบ่มีโตเอาก็ให้ลุงหลอดหยิบให้ก็ได้นะครับยินดีนะครับ <laughs> บุยขายลอตเตอรี่ไปพร้อมนะครับผมมาก็ไปพบไปพ้อกันอยู่บ้านล่องคำนะครับส่วนบ้านฮ่องสังนะครับความชอบส่วนตัวก็มีให้พี่แล้วนะครับเป็นข้อมูลนะครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้สนใจควรศึกษาข้อมูลการตัดสินใจในการลงทุนนะจ๊ะคนดีนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงขอกราบงามๆตรงวางขากุยๆกันเลยทีเดียวขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ